สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ มากินข้าวนำปลาค่ะ มื้อนี้ปลาได้หมกตอง หมกตองปลาดอลลี่ปลาสวาย ปลาเนื้อขาวนะคะ เขาเขียนว่าแพงเกซื้อ <laughs> ภาษาทางนี้นะคะ นี่วันก่อนเป็นแบบอบเหมือนผัดขิง หมกตองก็อร่อยอีกแล้ว ทอดหมูยอ อืม แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นผงยีสต์นะคะ ปลาเอาใส่บำรุงเล็บ คล้ายๆคอลลาเจน อืม หาแล้วกินมากินนำกันนะคะ อันนี้เป็นแบบขั่วสมุนไพรนะคะ ปรุงความนัวปลาร้า อาหารเช้าง่ายๆค่ะ อืม บ่ได้กินนานแล้วค่ะ เอาหมูยอออกมา แต่จะต้มข้าวเปียกอยู่ค่ะ ข้าวเปียกเส้นอุดร จะใช้เส้นก๋วยจั๊บอุบลหรือก๋วยจั๊บญวนประมาณนี้ค่ะ ชื่อ อืม มีแฮงท้องค่ะ แล้วยังกินแล้วค่ะ คนเบิ่งมา อันนี้ใส่ กะหล่ำปลีใส่ พริกแกงแดงสำเร็จนิดนึง ใส่กะทินะคะแต่ก็ใส่ปลาร้านะคะ ว้าวเผ็ด เผ็ดตำแจ่ว ใส่ฮอตกระชายใส่ฮอต ขมิ้นค่ะ อืม ตอนไข่อยู่ขอบตองค่ะ น้องมาปานอนอาบแดดอยู่ข้างนอกค่ะ หมูยอชุบแป้ง มันบ่ค่อยโฟกัสอาหารเนาะค่ะ กินอาหารทะเลกินอาหารบก รู้สึกช่วงนี้บ่มีความปลอดภัยเนาะค่ะ ผู้ใดกิน เนื้องัวเนาะค่ะ ต้องระวังเด้อวัวควายหมู ต้องทำให้สุกเนาะ ถ้ายำถืกตอนกระชายมันก็สิบ่แซ่บปานใดค่ะ แต่ว่ากระชายใส่ในน้ำยาขนมจีนเนี่ยแซ่บอยู่ เป็นเมนูที่ได้กินผักนะแม่ เนื้อปลาอบขิงวันก่อน เป็นแบบปลาหมกหม้อนะคะ เนื้อปลาอันเดียวกันค่ะ แซ่บ มันมันใส่แบบซีอิ๊วขาว กับอะไรอะ กับเครื่องเทศ เพราะว่าน้ำมันหอยหมดนะวันนั้นที่ทำปลาอบหมกหม้อ ก็ยังแซ่บค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าปลาเป็นคนกินง่ายเนาะค่ะ ทำอาหารแบบง่ายๆ แต่มันก็อร่อย อืม อุ่นท้องยามเช้าค่ะ ปลาเลียวเบื้องต้นวาสนา คือมันเคยอยู่ในบ้านตลอดตลอดปีนะคะ แต่ช่วงนี้แดดมันดี แฟนปาเพิ่นก็เลยเอาออกไปตากแดด ปาบอกว่าต้นไม้มันอาจจะช็อกได้เด้เพราะว่าอ่ามันเคยอยู่ในบ้านเนาะค่ะ แล้วทีนี้เอาออกไปตากแดดแบบนั้นแดดมันจ้าค่ะ แดดจ้ามาสามมื้อแล้วทีนี้เพิ่นบอกว่าฉันเช็คแล้วใน Google ฉันเช็คในเน็ตแล้วว่ามันมักแดดเนาะค่ะ เพิ่นก็ออกไปไว้ปาก็เอาน้ำตามไปหดให้เนาะค่ะปาสงสารมันว่ามันก็เป็นพอตก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ แล้วทีนี้ผ่านไปมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะคะ มื้อต่อมาสีเปลี่ยนจากสีเขียวสดๆเป็นแบบ เป็นแบบขาวๆออกนะคะ คล้ายๆแบบปาเคยเอาเอ่ออะโลเวราเนาะค่ะ เป็นว่านหางจระเข้น่ะ ไปไว้ข้างนอกมันก็บ่มักแดดคือกัน มันเคยอยู่ข้างในเนาะค่ะ แล้วทีนี้มันจะช็อกแดดหรือจั่งใดก็บ่รู้นะคะ แต่ในเมื่อเพิ่นบอกว่ามันอยู่ได้ มันมักแดดเนาะค่ะ ปาก็ดูอาการต้นมันบ่ค่อยดีเนาะ ปาก็บอกว่าถ้าถามใจฉันเด้อ ถ้าถามความคิดเห็นฉัน แต่ก็บ่ได้ถามหรอก ฉันบ่อยากเอามาไว้ข้างนอก อยากให้อยู่ข้างในมากกว่า ให้อยู่ที่เคยอยู่ในบ้าน อุณหภูมิในห้องในบ้าน แต่ว่าโดนแสงเพราะว่าแสงส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เขาบอกว่าเสื้อ เสื้อที่เขาแนะนำมานะคะ ก็เลยบ่อยากบ่อยากเจียงแต่ว่า ความรู้สึกอะลิตนต้นไม้ค่ะ สงสารต้นไม้ที่เขาแบบเหี่ยวเฉาอะ แล้วเพิ่นก็หาน้ำไปรดของเพิ่น เดี๋ยวเนาะค่ะ <laughs> บางที่ก็เห็นต่างกันแต่ก็บ่เอามาเป็นแบบ อุ้ย เงือบหายเงือบ แต่ก็บ่เอามาเป็นประเด็นนะคะ เดี๋ยวมันจะทะเลาะเบาะแว้งกัน หืมปลาไก่อิ่มแล้วค่ะ ถ้าต้นวาสนาต้นนี้ต้องตาย ตายแดดนะคะปลาก็สิเสียดายอยู่แต่ว่าปลาก็บอกว่าถ้ามันตายแล้วอย่าซื้อใหม่เด้อดิต้นมัน ถ้าซาใจปาเนี่ยอยากเอาเขามาทันทีเลยอยากซอยชีวิตมัน มันน่าสงสารมากค่ะ มื้อนี้เป็นแดดมื้อที่สามแล้ว ก็มองดูความเหี่ยวเฉาของเขา ถ้าจะเอาแต่ใจเราเนี่ยก็ได้มาตั้งข้างในเหมือนเดิมแล้วที่เดิมแล้ว บางที่นะคะ คนเฮาถ้าบ่แบบจั่งใดล่ะ ถ้าวัวบ่หายก็บ่ได้ล้อมคอก เป็นปกติ ต้องให้เกิดขึ้นก่อนบ่ว่าไผล่ะค่ะ เกิดขึ้นได้ป้าอิ่มไหมคะ ขอบคุณหลายๆที่นั่งกินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ ป้าพอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า แรกๆเลยก็เว้ากับกล้อง แล้วก็การสื่อสารก็มาตามคอมเมนต์เนาะค่ะ อ่า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่มากินข้าวเป็นหมู่กันเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกะจั่งใดก็รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ปลอดภัย ปลอดจากโควิด ใครได้รับวัคซีนก็ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ปาก็จะไปเตรียมไทเลนนอลมาไว้ <laughs> นะคะ เพื่อเป็นไข้เป็นหยังปกติบ่บ่ไข้บ่ป่วยอิหยังดอกค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นก็คือได้เข้าโรงหมอเลย ได้หาหมอเลยนะคะหน่อยๆบ่เป็นค่ะ นั่นแหละค่ะ คิดบวกคิดดี ชีวิตไม่แน่นอนเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ มื้อนี้ได้ลืมตาตื่น มืนตาตื่นก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจหลายๆค่ะ ลางเทื่อปานอนหงายเนาะ <laughs> นอนหงายเลยทีนี้ มันรู้สึกว่ามันเสียงลมหายใจแบบเฮือกนะคะ แบบคล้ายๆว่ากรนหรืออิหยังสักอย่างอะ ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ แบบว่า โอ้ย รู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะเหมือนจะกึบไปนะคะเหมือนจะเหมือนจะตายนะ <laughs> แล้วก็เลยได้นอนตะแคงเนาะคะ เพราะว่าถ้านอนหงายมันมักจะเป็นค่ะ ทุกเทื่อที่สะเดิดตื่นหลังจากที่อึบไปนะคะ อืม มันก็จะได้เฮ็ดให้ได้เปลี่ยนอิริยาบถเป็นนอนนอนตะแคงเนาะค่ะลางคนก็สิถนัดนอนหงายเนาะคะนั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีกเทื่อนึงที่เป็นหมู่กันเนาะคะเนาะหมู่กันในช่องเนาะคะเนาะอ่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนได้มาดูมาเห็นโปรไฟล์ตัวเองนะคะโปรไฟล์สวยๆ ชื่อดีๆ น่าติดตามน่าสนใจก็ใส่ไปนะครับ คนที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ป่านนี้ก็ อุ๊ปส์ขอขออภัยนะคะ ก็เป็นเพื่อนๆกันที่ที่ติดตามกันนะคะ ถ้าคนชอบอ่านคอมเมนต์ก็จะรู้ว่าใครที่มาคอมเมนต์บ่อยๆนะคะ ก็คือคนนั้นก็จะมีช่องนะคะ ส่วนน้อยมากที่ไม่มีช่องนะคะ คนที่ไม่มีช่องก็ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็ดูกันนะคะ เรื่อยๆ แล้วก็คนที่ติดตามประจำเหนียวแน่นก็ขอบคุณมากนะคะ คนที่เป็นพลังเงียบก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ